ปลัดจังหวัดสุรินทร์ที่เคารพเป็นอย่างสูงกับผมนายตรงอาจผลวิชา นายอำเภอรัตนบุรี ในนามของตัวแทนคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟบวงสรวงพระศรีนครเตาท้าวเธออำเภอรัตนบุรีประจำปีพุทธศักราช 2567 ขอกราบขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟบวงสรวงพระศรีนครเตาท้าวเธออำเภอรัตนบุรีในวันนี้ 4 ขบวนประกอบด้วย ขบวนที่ 1 ไทย ตำบลหนองบัวบานและตำบลน้ำเขียว ท้องถิ่นอีสานบุญบั้งไฟนิยมทำกันในเดือน 6 ตามปฏิทินจันทรคติ เริ่มตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำเดือน 6 ถึงวันแรม15ค่ำเดือน 6 ซึ่งจัดขึ้นทุกปี
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าที่12ของ14บุญเดือน6ประเพณีบุญบักลีสันแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
สวยงามมากเลยค่ะ
เอาด้านหน้าขอทางหน่อยครับด้านหน้าขอทางหน่อยครับ
โอ้ขนลุก ตอนนี้มองหาสุภาพสตรีไม่มีเลยนะจ่าเอกปรัชญา
แกรู้นะครับนายคุณากร คนไทยน้อยนะครับผู้ถือป้ายเทศบาลตำบลรัตนบุรีนางสาวขวัญชนกศรีโส แล้วก็น้องๆหนูๆนะครับนักเรียนจากโรงเรียนรัตนบุรีนะครับในส่วนของธงชาตินะครับแล้วก็ตุ่มนะครับ
จะไม่เป็นคณะ ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคณะนักเรียนโรงเรียนรัตนบุรีขอบคุณท่านผู้อำนวยการยันยงวงศ์กำจันทร์ด้วยความเคารพค่ะแล้วก็ในส่วนของนางรำนะคะเป็นธิดาจำแรงล้วนๆดิฉันก็มองอยู่นะคะโดยเฉพาะท่านปลัดจังหวัดสุรินทร์บอกว่าแม่มีผู้หญิงจะคนบอกเพนว่าเพนถามกระซิบแต่ไม่เป็นไรค่ะเธอแต่งกายออกมานี่แหละค่ะ
มีอยู่มีแต่ผู้งามๆนั่นล่ะ
ผู้ที่ดูแล แม่
พี่น้องนะครับพี่น้องอยู่ที่อยู่ในประรำพิธีด้านทิศตะวันตกนะครับที่เป็นนะครับในส่วนของคณะกรรมการนะครับ
สาวผู้ใหญ่บอนั่งไอจากมูเก่าคณะ ดาริณีสำเภาทองและก็ผาแดงนะคะวชิรวิทย์กำลังกล้า
ลูกหลานพี่น้องจากหมู่เก่านะครับชุมชนศรีนครชัย
คุณนายตำรวจสถานีตำรวจภูธรดอนแรกสวยมากเลยค่ะ
แล้วก็ในส่วนน่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์จาก
นางสงกรานต์นะขี่ นั่งนกยูงนะเห็นไหมคะนางสงกรานต์
มีแต่สิ่งงามๆเลยแต่ละกระบวนก็จะเคลื่อนเข้ามาในส่วนของริ้ววันเตาเท้าเธอนะครับคณะกรรมการจะให้คะแนน2จุดด้วยกันตรงจุดพลังเลยนะครับเจ้าหน้าที่ตรงจุดนั้นก็จะคอยอำนวยความสะดวกคอยต้อนรับท่านอยู่อีก
นางสงกรานต์ ที่ถือป้ายสวยๆนะคะคุณนายปณิตาเหล่าซื่อ
ทำยังไงถึงได้ขยะเยอะแยะขนาดเนี้ยเอา มายังไงซื้อกิน
ค่ะชาวบ้านเอามารวมกัน
นะคะมีความสามารถหลายอย่างเลย
อะไรนะ
ชาวบ้านเอามารวมกัน
นะคะชื่นชมนะคะแล้วก็อสมด้วยนะคะจ่าเอกปรัชญา
อ๋อชาวบ้านมาด้วยกันไม่ได้ซื้อกระป๋องแล้วเอา น้ำไปเททิ้งเอากระป๋องมา
ผมเป็นว่าหยอกพี่ผาแดงนางไอเพิ่น
อ๋อ
ลูกไผ่คือนั่ง
ในหมู่อะไรครับเนี่ย
แม่นครับ
หมู่ 12
ป้าพี่น้องรัตนบุรีเนี่ยเนาะการลูกนอน
12 นะ มะม่วงอะไรนะ
นี่เล็กหน่อยบ้านเข้าจังสี่นะคะมีโอกาสนะคะได้มาร่วม
มะม่วงงาช้างและช้างไปไหนอ่ะ อ๋อช้างอยู่ข้างหน้าอันนี้มะม่วงงาช้างกินแล้วอร่อย
นะคะได้ สารประเพณีบุญบั้งไฟ
กินแล้วอร่อยหวานชื่นใจนะคะ
บอกได้เลย
เด้อบัดนี้ผู้เว่ามาได้บัดนี้
อันอู้เสียดายค่ะเด้อเอามาส่งแน่นั่นแม่อันผลไม้
ไปสงสัยไปจุดสุดท้ายเวลาอยู่ใกล้กันเด้อปีนี้
แม่เนาะ อุ้ยค่ะเศรษฐกิจพอเพียงมี
12นะครับกระบวนขยะรีไซเคิลแล้วก็กระบวนในการทำ
ค่ะ ค่ะอยู่ทางบ้านไหนก่อหวยหยังก่อ
อายุคุมมวยครับหมู่ 12นี่ละแม่ครับผม้
คุ้มหวยโอ ยนั่นเห็นขนม
เดียวว่าทำไมหาผู้แสดงได้คือแท้
อะไรคะ ได้คนคือกัก
มันคือจะมาคือแท้ละแม่นี่นี้บ่ล่ะ
ฟ้า ไผ่ละไม่เห็ดคืองาม
ผู้ถือป้ายนะครับสวยสดงดงามเลยทีเดียว เป็นในส่วนของริ้วขบวนผ้าไหมสวยงามของชุมชนศรีรัตน์ร่วมใจหมู่ที่8 โอ้ยหมอลำสิ่
ป้าดโสด
งของพี่
เอาหมอลำไฟยิ่งสมาเห่าแท้
เราไปไม่ไหวแล้วเราจับเลย
เราจับเสือกแล้วจับเสาแล้วหมอลำซิ่งย้อนยุค
มันเดือดแล้ววะมันเดือด
ป้า
นะครับ
ด
สนุกสนานกันไปนะครับในส่วนของพี่น้องชุมชนนะครับ
เลยนะคะคุณแม่หมอลำซิ่งจ๋า ห่าวคักกระโดด
คนกับตบมือด้านคือกันนะครับ ผู้ถือป้ายชุมชนนะครับนางสาวภูริดามณีวันนะครับลูกหลานที่อยู่ในชุมชนราชบุรีโอ้เย่หมอแดงพ่อโอ้ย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 
โอ้ เย่ไข่มดแดงพ่อ ว้าว
โอ้ยโอ้ย
นั่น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 มันจะเข้าไปแล้วมันจะเข้าไปแล้วโอ้ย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 
โอ้ยนัว
โอ้ยทำไมเห็นดีแท้
กัดแขนกัดขาไก่กัดเด้ออย่าสิกัดจะบงนัน
นะคะ สุดสวยงดงามวันนี้ทราบว่ามี
ชุมชนเมืองเก่าก้าวหน้าใจเส้นทองครับสทวุฒิศักดิ์วิเศษวงศานะครับประธานชุมชนและพร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนนะครับคุณเลิกชัยศรีชัยคุณครูสมพงษ์ที่ร้อยตรีธวัชชัยชัยรัตน์นะครับคุณพุทธก้านอินคุณสมหมายสอนเลิศคุณตองสุขช่างแก้วนะครับผู้ถือป้ายนะครับท่านผู้ช่วยอมรรัตน์บุญประจำบอกหัวหน้าป๋องเรามาให้แล้ว
ขอบคุณค่ะเห็นบ่ได้ก้อนเดียว
ข่าวจีเอาไม่ก่อนหนึ่งเด้อบอกครูกันท่านผู้ใหญ่สุราชภาคกาเอา
เอามาอีกก้อนหนึ่ง ค่ะโอ้ย
มาดูมวยทะเลครับมวยทะเลวันนี้นะครับถือว่าเป็นการ
เอามาขึ้นมาทั้ง
หาชมยากนะครับหาชมยากนะครับ
ขึ้นทั้งเวทีแน่ผู้ใหญ่
เอกราชสคนึงรำพบกับธีระลูกเมืองเก่าก้าวหน้าพูดแล้ว
โอ้ นั่นนั่นมุมแดงมุมแดงสู้เขาสู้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 มุมน้ำเงินพัวพัวพัวนั่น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 โอ้ยเมียอาจอยเมียอาจอยนั่นเห็นบอกกันแพ้แล้วเมียสู้เขาเอาอีกเอาบ่ท่านแพ้เด้อบ่ท่านแพ้เด้อนั่นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ด้วยสวัสดีค่ะ
เอามาให้ทางนายอำเภอได้ซิมเบิ้
เอามาสู่เพิ่นกินแน่ว่าวัฒนธรรมนั่นแหละเนาะ
ง เขาพ่ อเขาสีบ่อยากต่อย
กำนันจินตนาจันยาวัฒนานนท์เอาข้าวจีมาส่งมาแล้วขบวนนี้เป็นขบวนอะไรคะสำหรับข้าวจีในวันนี้
ประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีโดยการนำของท่านนายกปรีชาศรีสุขนักเรียนกองทุนนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ปลัดวัฒนาเรียบร้อยนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานจิตวงศ์สุนทรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานและท่านปลัดสมศักดิ์กำลังหารนะครับและองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเขียวโดยการนำท่านนายกสันชัยสมล้วนและปลัดสมนึกกำลังหารครับผม
สุดยอดค่ะปรบมือเลยค่ะสายวัฒนธรรมนำสู่ทานศีลภาวนาและการสงเคราะห์ใช้ปิ่นโตมาวัดเลยสวยงามสวัสดีค่ะ
ในส่วนของบริษัทนะครับแก้วว่านะครับผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนายพงศกรคุยดาวและนางสาวสุรผม
ค่ะสำหรับผู้ถือป้ายนางรำนะคะชุดการแสดงสาววีณวงศ์สีสังและนางสาวปุ้มศิลามาลัยทองค่ะ
ตามที่ได้ประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับที่บางอยู่ตรงนั้นนะครับขอความกรุณานะครับขอความกรุณาเต็นท์ด้านทิศตะวันตกนะครับ
เปิดทางหน่อยค่ะ ค่ะ